นะครับสวัสดีวันฝนตกแต่เช้าเลยนะครับวันนี้ เอ็งพาฝนมาทำไมเนี่ยฮะ ทำไมไม่มาแต่ตัว เอาฝนมาทำไม ฮะ
มันอยากตกเนาะ
นะครับเวฟ110i 2021 2021นะครับคันนี้
เครื่องนี้ยอดไม่เหนื่อยมั้ง
นะครับโดยช่างบุญหอนะครับผู้ชำนาญการของ 2021 และ 22 เดี๋ยวสัมภาษณ์ เจ้าของรถก่อน เอ็งเป็นเอ็งเปิด
นี่ครับ
เจ้าของรถนายวันนี้ไอ้รูปหล่อครับวันนี้คุณมาทำอะไรครับผม
ใส่แคมครับ
ใส่แคมนี่
อยากแรงอ่ะ ตามหา
เริ่ม รถนี้ยังไม่ได้ใส่อะไรสักอย่างใช่ไหม ใส่แต่น้ำมันเบนซินมาใช่ไหม
ท่อใบเดียว
กับท่อของ TP นะครับ นะครับช่างบุญหอสัมภาษณ์นะครับ พอดีมีลูกค้า 2021 มาใส่แคมบุญหอจะจัดแคมอะไรให้ครับ
น่าจะเฮงสุพรรณแหละ
เฮงสุพรรณเนาะ ของเรามีของไหมครับ
มีค่ะ มีทั้งตัวใหม่ตัวเก่า
เฮงสุพรรณมีทั้ง 2010 12 13 14 15 16 7 ถึง 2022 นะครับ จัดไปครับช่าง วันนี้ดำเนินงานโดยช่างบุญหอนะครับ ช่างจอนแอบอยู่ห่างๆวันนี้ ถ้อยเสียก็เจ้าของเลือกใช้ตัวนี้นะครับ TP Moto ของเราเองนะครับ
อยากวิจัย
ดึงมาเลยช่างบุญหอ อ๋อดึง มันมีล็อกของมันอยู่หันไป นะครับสำหรับแคมเฮงสุพรรณนะครับ
นี่
เราแค่
2021
add ไลน์ตัวนี้ก็จะมีวิธีใส่บอกไปเลยบอกมาด้วย
ไม่เคยแอด
แต่เราไม่ add ไลน์นะครับ เพราะ เราใส่มาไม่รู้กี่อันแล้ว แต่ถ้าบางท่านอยากจะรู้วิธีติดตั้งก็นี่ add ไลน์ โอเคเฮงสุพรรณ
ไม่เคยสนใจ
ช่างบุญหอว่าเราต้อง add ไหม
ไม่เคยแอด
พี่เคก ไฮหมู
ยกสูงเหรอวะ
หมุนดูหน่อยสิ
เดี๋ยวเขา
องศาเฮงสุพรรณแน่เห็นไหม
เนี่ย แค่ถ่ายเขาก็รู้
ไม่รู้หรอก
เปิดเผยหมด
เดี๋ยวจะบล็อกพวกเขา
หมดเปลือกแล้ว
นะเอาไหม เอาอันเก่ามาดูเทียบกันดู ต่างกัน อ่ะบุญหอจัดจอนจุยดอม <coughs> ถามช่างบุญหอนะครับอ้าวมาร์คคันนี้ 100% ยัง หรือตั้งใหม่เดี๋ยวนี้ เจ้าของต้องการไอ้ตรงนี้ไม่ใช่เอาตัว T จะเอาตัว F
จัดให้ ตามใจลูกค้า
ไม่เป็นไรจัดให้นะครับ2 กิโลวาล์วคด
ไหนพูด
เฮงสุพรรณนะครับ ตั้งวาล์วตามสเปคของเฮงสุพรรณเลยนะครับ โดยมี <coughs>
ผมไม่เกต
ฟิลเกตตามเบอร์ของมันเลยนะครับอ่ะโอเคฟังเสียง
ปิดไปแล้ว
เบาไว้ก่อน เสียงเปลี่ยนเลยใช่ไหม
เปลี่ยนเลย
อ่ะปิด
ประกอบเลยนะ
นะครับขับทดสอบโดยเจ้าของอ่ะ เอ๊ะใครที่ขับมาเมื่อกี้ แล้วตอนขับอยู่บ้านมันขึ้นเท่าไหร่ก็เรามันอาจจะขึ้นเร็วกว่าเก่าอยู่อ่ะ นั่นใครจะไม่รู้ว่าสิ ขับมาแล้วรู้สึกไงครับได้แคมใหม่
แรงกว่าเดิม
รู้สึกว่าบิดแล้วขึ้นเร็วไหม
ขึ้นเร็ว
มืดๆยังไงดอกฝนตกงี้ มันก็พอใจระดับหนึ่งเพราะว่าแคมตัวเดียวนะครับ การที่จะให้รถ มีความเร็วพอใจเจ้าของก็ต้องหลายๆอย่างรวมองค์ประกอบหลายๆอย่างเนาะแต่วันนี้เราก็ได้แคมกับท่อแล้วก็โซ่สเตอร์แล้ว แคมตัวเดียวก็ไม่ธรรมดานะครับอันนี้ อ่ะโอเคพอได้แคมเสร็จ เอ้ย ลองกันหน่อยไหมนี่ <laughs> เอาอัดสองแล้วลากด้วย